ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเมนูตำน้ำพริกอ่องครับ นี่คือเครื่องครับ มีหอมขาว หอมแดง พริก เกลือ กะปิครับ เทลงไปเลยครับ ก่อนจะตำก็เอาหื้อจักบกนะครับเนาะ ลงมือครับ ครับ ตำแหลกเลยนะครับ ครับ มาลงมือทำกันครับ อันนี้ก็คือ หมูบดครับ มะเขือส้ม มะเขือเทศครับ เปิดเตา น้ำมันลงไป นี่น้ำพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้นะครับ น้ำมันฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำพริกลงไป คั่วน้ำพริกจ๋นหอมนะครับ คั่วน้ำพริกหื้อมันหอม จากนั้นใส่หมูบดลงไป คั่วหื้อหอมครับ พอหมูสุกแล้ว ใส่มะเขือเทศ มะเขือส้มลงไปครับ คนคั่วจ๋นมะเขือส้มมันเละเลยนะครับ น้ำล้างครกครับ มะเขือส้มเริ่มเละแล้วครับ ปรุงรสครับ รสดีครับ ผงนัวครับ มะเขือส้มโละเละได้ตี้นะครับ โละเละนะครับ ชิมรสชาตินะครับ รสชาติโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดเตาครับ จัดเสิร์ฟครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีครับ พร้อมด้วยฟักนึ่งครับ มะเขือพวงนึ่งครับ น้ำพริกอ่องพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับ กิ๋นข้าวกั๋นครับ